เราก็มาตำพริกมีพริกขี้หนู หรือพริกกะเหรี่ยง แล้วก็มีพริกอะ ชี้ฟ้า เฮ็ดใส่เลยจ้ะ <coughs> มื้อนี้ตำเผ็ดๆเลย พริกที่เราขนเข้าบ้านขนเข้าหยังมัน ก็เริ่มแดงเริ่มสุกค่ะ เพราะว่า ได้ความร้อนอิหยังจากอ่า เครื่องอ่าอิหยังล่ะเขาเรียก เครื่องปรับอากาศหรือพวกไฮสูงที่ว่าเพิ่มความอุ่นนะคะ พริกนางก็ เริ่มแดงเริ่มอันนี้แล้ว อันใดที่เขียวก็เริ่มมาแดง นี่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกเลยจากพริก ระวังเข้าตาด้วยจ้าโขลก